สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่พักเที่ยงเหรอครับ
อ๋อ
สลับกันเหรอ
ครับสลับกันครับขออนุญาตขอตัวแทนลงชื่อเข้าชมครับ
ได้ครับ อ่ะเขียนนะ มีอะไรบ้างครับในนี้
ข้างในก็จะมี2ชั้นนะครับชั้นล่างตรงนี้จะเป็นยานามาศโบราณนะครับสมัยอยุธยานะครับเป็นของ
อ๋อ
พระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็จะมีตู้พระธรรมของที่วัดเนี่ยนะครับแต่ว่า
อืม
อันนี้จะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์นะครับจะมีขาสิงห์กับขาหมูนะครับแล้วก็จะมีคันช่องโบราณนะครับแล้วก็จะมีตัวประดับเพดานที่พระปรางนะครับ
ครับ อืม
สมัยอยุธยานะครับ
ต้องเดินทางไหนก่อนฮะ
ก็เดินจากทางด้านล่างนะครับแล้วก็เข้าห้องนี้แล้วก็ขึ้นชั้น2ครับ
อ๋อ
ชั้น2ก็จะมี
ไม่
กองมโหระทึกมีพระบุเงินบุทองมีงาช้างมีสังวาลรัชกาลที่5รัชกาลที่8รัชกาลที่9 ที่เป็นเส้นสำรองนะรัชกาลที่9เส้นสำรอง
อืม ครับ
แล้วก็จะมีฝาบาทสมัยรัชกาลที่5แล้วก็มีพวกเครื่องเคียนสมัยรัชกาลที่6แล้วมีต้นไม้เงินต้นไม้ทองครับ
อืม อ๋อ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ อ๋อ ไอ้ ยากันฝุ่นให้หน่อย
สันนิษฐานของพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองพิษณุโลก อยู่ประมาณ 34 ปีหลังจากนั้นก็พอเริ่มสึกหรอมีการซ่อมแซมแล้วก็เก็บเข้ารักษาที่พิพิธภัณฑ์
อืม เป็นทองคำแท้ไหมเนี่ย
เป็นทองชุบค่ะแล้วก็งานกระจกตัดเหลี่ยมสันฐานประดับให้มีความแวววาวเหมือนเพชร เป็นงานกระจก
อืม
แล้วก็เส้นด้านหลังยุคในของรัชกาลที่ 8 ก็ท่านก็สร้างด้วยงบประมาณ330 บาทอันนี้เป็นอัญมณีแท้แต่ว่าเป็นตระกูลพลอยเนื้ออ่อน
อ๋อ
แล้วก็จะเป็น
แล้ว แล้วทางนี้ล่ะฮะ
อันนี้เป็นของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 ท่านสร้าง2เส้น
อ๋อ
เส้นที่เห็นในตู้เนี่ยเป็นทองชุบแล้วก็ประดับแก้ว
อ๋อ
แต่ว่าเส้นที่หลวงพ่อคล้องปัจจุบันเนี่ยนะคะที่อยู่ในองค์หลวงพ่ออันนั้นคือทองรูปพรรณแล้วก็ประดับ เพชรมรกตแล้วก็พวกอัญมณีนพเก้าที่เป็นของแท้
อื
คือมูลค่าจะสูงมากแล้วก็จะเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติ
ม เป็นของกษัตริย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอาจจะจำกัดนิดนึง
เพราะว่าประชาชนถึงแม้จะมีจิตศรัทธาก็ต้องสร้างในนามของพระมหากษัตริย์ของเส้นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านถวายหลวงพ่อวิชิตราชด้วยการที่ว่าท่านมาทำบุญอย่างงานกฐินหลวงใช่ไหมคะแล้วท่านก็มีจิตศรัทธาท่านก็ถอดสายสะพายของท่านเนี่ยถวายให้กับหลวงพ่อเลยอันนี้ก็ใช้เป็นรักษาองค์แทนพระองค์ได้แล้วก็
อืม อืมอืมอืม
เส้นนี้ใช้งานจริงอยู่ถ้าปัจจุบันมีงานกฐินหลวงที่ผ่านมามีองคมนตรีมีเจ้าเสด็จก็จะใช้สายสะพายนี้มาคล้องตรงนิ้วโป้งมือหลวงพ่อ
ฮะ อื
ใช้เสร็จก็เอามาเก็บไว้ที่เดิม
ม อืมอืมอืม
ก็จะเป็นลักษณะของ กษัตริย์หรือว่าลูกแต่ว่าถ้าเป็นสามัญชนก็ต้องรับพระราชทานต้องเป็นพุทธมามกะด้วยแล้วก็เห็นคุณงามความดีแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเพชรแบบนี้เป็นเพชรเขาเรียกซีกเพชรซีกแบบนี้
อืม อืม อืม
เป็นเหมือน เพชรดิบยังไม่ได้มีการเผา
อืม กำปั่น อ๋อเป็นกำปั่นเก็บพระพุทธรูป ของวัด มีแต่พระพุทธรูปสวยๆทั้งนั้นเลย